Solid Perfume ฮะมันเป็นอะไรเนี่ยเออมีน้ำหอมด้วยน้ำหอมจากแมงดาผมรู้แล้วคล้ายๆกับการเสริมเสน่ห์ไม่ใช่ถ้าขายแมงดาก็คือแมงดาธรรมดาก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่แต่เอามาทำเป็นน้ำหอมกลายเป็นเพิ่มราคาเพิ่มเสน่ห์เอออย่างเงี้ยน่าซื้อหรือราคาไม่แพงลองไหมซื้อน้ำหอมแมงดาดูดิอย่างเงี้ยน่าซื้อหน่อยพอไหวเพราะว่าถ้าเรากินแมงดาก็คือเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะเพื่อนๆทุกคนก็กินแมงดากันทุกคนอยู่แล้วเนอะแต่ถ้าเป็นน้ำหอมมาสร้างคุณค่าเพิ่มราคาเนี่ยน่าสนใจอ่ะมาซื้อน้ำหอมแมงดากันดีกว่าว่ามันจะหอมขนาดไหนน้ำหอม แมงดา นี่ใส่เข้าไปกระป๋องแบบนี้ครับน้ำหอมแมงดาลองแกะดูครับน้ำหอมแมงดา เฮ้ยผมเปิดปุ๊บมันหอมทันทีเลยนะ เฮ้ยหอมงี้เลยเหรอ ใครเคยกินแมงดาเนี่ยรู้นะมันมันจะมีกลิ่นหอมๆที่ตูดมันอ่ะเป็นตัวผู้อ่ะนะกลิ่นหอมอย่างนี้เลยเหมือนกลิ่นอะไรอ่ะสาลี่อ่ะที่มันหอมฉุยๆอย่างนั้นแหละผมจะบอกอะไรให้ไหมถ้าเป็นมุมมองของคนญี่ปุ่นนะตัวมันเป็นแบบอีอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นแล้วมันหอมได้ไงอ่ะไม่น่าเชื่อ แค่นี้ยังหอมเลยอ่ะดูดิเปิดนะหนึ่งสองสาม แต่ดูดิ มาทานที่คอแล้วเดี๋ยวสาวๆเฮ้ยทำไมหอมจังเลยคุณฟูจิ